ตอนนี้เราอยู่ที่ทิโวลีเวิลด์นะคะ เรากำลังจะพาขึ้น
เราจะไปขึ้นที่เป็นแบบ cable car
Cable car นะคะ เราจะพาขึ้น เคเบิลคาร์เพื่อชมวิวเมืองมาเบล มาอะไรนะ ชื่อเมืองอะไรนะ ขออีกรอบ
Tivoli World.
Benalmádena มาลากานะคะ ชื่อเมืองอาจจะยากนิดนึงมาลากาอยู่สเปนนะคะ อันนี้เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งของมาลากา ไปดูวิวมุมสูงกัน เราจะขึ้นเคเบิลคาร์สูงมากไปเลย let's go
This must be the one. They must. I think there's only bones in there. I think there are only bones in there. Daddy, what who is this? Daddy, what does this say?
ฉันไม่กล้าใส่บิกินี่ที่นี่เลย Daddy
ทำไมอ่ะ
แล้วมีแต่คนหุ่นดี
ก็ดูคนนั้นสิดูที่ใส่บิกินี่สีฟ้าก็อ้วน ทุกคนกับทุกคนที่เนี่ย
ๆมันไม่อ้วนกว่าอีก
ใช่
ไปตื่นเต้นใช่ไหม
งั้น ได้ต้องใส่ผ้าจมูก
อ่ะเข้าไปค่ะนี่ไงเคเบิลคาร์หมุนติ้วติ้วติ้ว
แล้วก็คอเปิด
ส่วนที่เป็นสวนสนุกนะคะมันปิดให้บริการไปแล้วก็จะเหลือแค่
เก็บ
ตรงเคเบิลคาร์นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปซื้อตั๋วก่อนแล้วเราจะได้ขึ้นไปข้างบน นี่กำลังลงมาหนึ่งอัน ฟิวไม่มีคน ไม่มีใครนะที่ลงมา แล้วก็ไม่มีคนด้วยที่ขึ้นไป
แล้วไม่รู้ไหมตอน summer ไปมันจะเสียวนิดนึง
เสียนิดนึงเหรอไปเดี๋ยวเราไปซื้อ ticket ก่อน รอคิวซื้อตั๋วนะคะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมได้ดิ <laughs> รอนะคะ โชว์ตั๋วหน่อยค่ะ ได้ตั๋วยังเอ่ย ได้แล้วคนละกี่ยูโร
3 คน 52 ยูโร
52 ยูโรนะคะแล้วก็คูณเงินไทยไปนะคะ <laughs> แหมอยู่บ้านไม่อยากจะกินนะคะไปเดี๋ยวเราขึ้น cable car ค่ะไปเลย let's go ไป
Look at this.
เรากำลังจะขึ้น cable car
คืออันเนี้ย
อ๋อจะขึ้นไปที่บนภูเขาอย่างนี้เลยนะดูดิดูโมเดลของเขาเนี่ยขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลย เฮ้อเฮ้อเสียว ไปเดี๋ยวเราขึ้นนะคะรอคิวนิดนึง cable car กำลังมาแล้ว อ่ะไม่เปิด ประตูไม่เปิด
ไม่เปิด
ไอ้ไม่ใช่ประตูเปิดแต่ลงไม่ได้ แล้วจะลงทางไหน
ที่เขาได้ที่แตกอ่ะ
ขึ้นอ้าวขึ้นอีกรอบเหรอ อ้าว
ลองดู งง
ดีจังอ่ะเดี๋ยวเขาจะพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้น มีคนลงมาแล้วเขาก็จะพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนแล้วขึ้นไป โว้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 
เห็นด้วยเห็นที่มันทำงานข้างบนด้วย
อ่ะมีนกด้วยเหรอ
เหนื่อย
เราจะได้นั่งอันไหนเนาะ
ไม่ต้องนั่งอันนี้ช่วยมาแตก
เฮ้ยกระจกแตกหรือเปล่านะ อ่ะสันได้กันได้ดิโอเค อ่ะขึ้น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 นะคะขึ้นแล้ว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 โอ้ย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 
ไม่ทันเลย
เกือบจะไม่ทันเลยไปแล้วไปแล้วตึงดีตึงดีเดี๋ยวประตูมันก็จะค่อยๆปิดนะคะ โอลาโอเลเลโอลาลา เอาเรากำลังขึ้นมาเลี้ยว ขึ้นมาสูงสูง สูงมากเลยเสียวจังเลยอะ เมืองมุมสูงนะคะ
At about 500 feet above sea level and ending up day in order to build a cardstock factory. However, it went bankrupt in 1803, and the land was shared out of trees here in the old days.
Oh, is the hotel? Yeah, that's hotel.
There was a lot of beekeeping in the area.
I see. Going up. Yeah. It's actually a rope.
ว้าว
It's actually a rope.
กำลังขึ้น ขึ้นแล้วก็ขึ้นนะ ขึ้นบนภูเขา เอากำลังจะถึงตรงที่เราขึ้นไปดูหรือปะ
ไม่รู้
อ๋อเลยไปอีก
ไม่รู้ใช่ไหมนะ
ขึ้นไปยืนถ่ายรูปเมื่อกี้แหละ
ใช่ไหมแต่ผ่านไปอีกใช่ไหม
ขึ้นไปอีกขึ้นไปสูงนู่น
เราไปเร็วมากเลยดูดิสีดำเยอะเลย
สูงมากเลย
Whoa!
ตรงนั้น
What it gonna be like if we fall down here?
แสดงว่าเดินไม่ได้เราเดินมาแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายเริ่มตรงนี้แหละฝั่งนี้ขึ้นไปคือจะสูงแบบ
ถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้ถ่ายแล้วอยู่นะ
พอนี้ปุ๊บมันจะขึ้นทาง viewpoint ตรงนี้ได้ โอ้โหเดินไหวไหมเนี่ย
ว้าวได้เลยสัตว์
โอ้ย สูงนะนี่เนี่ย
Remember the last time over there?
มันไม่ใช่ทางเดินทางน้ำไหลเนี่ย
Rocks.
Oh, people, people. มีทางเดินนะ เนี่ยเราขึ้นมาได้เนี่ย
ณตอนนี้เราถึง <laughs> sorry ณตอนนี้เราถึงจุดสูงสุดของเคเบิลคาร์แล้วนะคะ เรามาดูว่ามันสูงแค่ไหนดูสูงมาก มากมากแล้วก็โคตรมากสูงไหมคะ โอ้มีของว่างด้วยนะ มีของขายมีเครื่องดื่มที่ระลึกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู viewpoint กันนะคะ สูงโคตรโคตร แม่เจ้า
Yeah. Our apartment is here. It's this one.
สูงมากค่ะนั่นน่ะที่เราขึ้นมาดูดิ ดูดิ แม่เจ้า ขึ้นมาทางไหนเนาะมีทางเดินด้วยนะ ใครอยากเดินก็เดินได้นะ ถ้าแข็งแรงพอเชิญเดินเลยนะคะ เห็นทางเล็กๆนู่นไหมนู่นเดินได้นะ เดินขึ้นมา แต่เราขอ ถอนตัวก่อน เรายังแข็งแรงไม่พอนะคะ สวยมากเลย สุดยอด
มามี่มีเหรียญไหม
อีกด้านหนึ่ง เมื่อกี้ตรงวิว อันนี้อีกด้านหนึ่ง
Vaya, vaya, Mamá, mira, mírate porque yo no veo nada.
ลงจากเคเบิลคาร์ตรงนู้นนะคะ แล้วเราก็เดินขึ้นมาต่อ ตรง viewpoint นะคะ ไป นู่น ขึ้นไปอีก อันนี้ฝั่งนี้นะ แล้วเราก็ค่อยๆหันกล้องมา อีกฝั่งหนึ่งนะ มี viewpoint อีก ที่หนึ่ง นู่นจ้า แม่เจ้า ต้นกระบองเพชรนะ สวยด้วย แล้วก็ดอกมันสีม่วง ดูสิ เต็มเลยอ่ะ น่ารัก แล้วดอกมัน อุ้ยตกหก <laughs> มัวแต่ถ่ายกระบองเพชร ดูวิวนะคะ ยังขึ้นมาไม่สุดนะ ไปต่อ เป็นไงบ้างคะ เสียวไหม ดู ไม่เสียวได้ไง ดูข้างล่างดิ เขาไปกันแหละ ไปมั่งดีกว่า ดูทางเดินดิ ริมหน้าผาเลย
เป็นยังไงบ้าง
จะเป็นลม กลัวความสูงด้วย แล้วก็เหนื่อยด้วย ปลาอย่างเครียด นั่งอย่างนี้เลยนะไหม
สูงเหรอ จะรู้หน่อย
ไม่สูงแล้วมั้ง กลัวความสูงด้วย โอ้จะสูง
Whoa, sorry. Oops.
ย่อยย่อยย่อยสูง มากมาก
มันมีรูด้วย มีแอร์ฟรีตรงนี้ด้วย
ไม่ใช่อันนี้เป็นรอยฟิล์มไม่เห็น นี่แหละนี่จะเสียวอีทางลงนี่ดิ โอ้โห ลงแบบ มากมาก
Scared. I'm scared.
ดูดิ โอ้โห หัวทิ่มลงมาเลยนั่นน่ะ ดีที่ เคเบิลคาร์มันห้อยตามแรงโน้มถ่วงมันเลยไม่เสียวมากไง มันห้อยลง
จริงเหรอ
ถ้ามันไม่เอียงตามอันนี้นะโห ดูเสาก็เอียงด้วย มันอยู่ได้ไงวะเสา
แข็งแรงเลย
โอ้โห เดี๋ยวไม่มองแล้วจะเป็นลม